พลังงานจากขยะ คือ การนำขยะมูลฝอยจากครัวเรือน ขยะชุมชน ตลอดจนขยะโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เศษผัก เปลือกผลไม้ เศษเนื้อสัตว์ และใบไม้ และขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ เช่น ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายค่ะ มาแปรรูปด้วยเทคโนโลยีทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อน ก๊าซชีวภาพ น้ำมัน รวมถึงเชื้อเพลิงอื่น ๆ ซึ่งสามารถใช้ทดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลได้ ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปได้ค่ะ ประเภทของขยะที่สามารถนำไปใช้ผลิตได้ 1. ขยะอินทรีย์หรือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ ใบไม้ เป็นต้น ซึ่งนำไปหมักเพื่อผลิตก๊าซชีวภาพได้ 2. ขยะที่สามารถเผาได้ เช่น พลาสติก กระดาษ เศษไม้ ยาง หนัง เป็นต้น ซึ่งนำไปเผาเป็นพลังงานได้ 3. ขยะรีไซเคิลหรือขยะมูลฝอย เช่น แก้ว กระดาษ โลหะ อลูมิเนียม เป็นต้น ซึ่งนำไปเผาเป็นพลังงานได้ 4. ขยะอื่น ๆ เช่น ขยะจากบ่อฝังกลบ ตะกอนน้ำเสีย เป็นต้น ซึ่งนำไปแปรรูปเป็นพลังงานด้วยเทคโนโลยี
เทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการขยะเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานทดแทนจากขยะ 1. เทคโนโลยีเผาขยะในระบบเตาเผา เป็นการเผาขยะเพื่อทำลายมวลและปริมาตรของขยะมูลฝอย ด้วยความร้อนในเตาที่ออกแบบมาสำหรับการเผาขยะโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถควบเกี่ยวกับการปล่อยมลพิษบรรยากาศได้อีกด้วย โดยในปัจจุบันจะใช้เตาเหล่านี้ 1. เตาเผาแบบตะกรัม 2. เตาเผาแบบหมุน 3. เตาเผาแบบฟลูอิไดซ์เบด ส่วนพลังงานความร้อนที่ได้จากการเผา สามารถใช้ในการผลิตไอน้ำและกระแสไฟฟ้าได้ ขี้เถ้าบางส่วนจะถูกนำไปฝังกลบ หรือใช้เป็นวัสดุปูพื้นสำหรับการสร้างถนน 2. เทคโนโลยีย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจน คือการหมักขยะมูลฝอย เศษอาหาร ผัก ผลไม้ ใบไม้ และขยะอินทรีย์จำพวกอื่นภายในบ่อหมัก หรือถังหมักระบบปิด ซึ่งออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้จุลินทรีย์ย่อยสลายขยะในสภาวะไร้ออกซิเจน จนทำให้ได้เป็นก๊าซชีวภาพ อาทิ ก๊าซมีเทน และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทั้งเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ในการหุงต้ม และเชื้อเพลิงสำหรับการผลิตไฟฟ้า ส่วนกากตะกอนที่เหลือสามารถนำไปใช้ผลิตเป็นสารปรับปรุงดินหรือปุ๋ยได้ค่ะ
เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพจากหลุมฝังกลบขยะ คือ เทคโนโลยีการกักเก็บก๊าซที่ได้จากกระบวนการย่อยสลายทางชีวเคมีของขยะมูลฝอยในบริเวณหลุมฝังกลบ ที่มีความลึกตั้งแต่ 12 เมตรขึ้นไป โดยในขั้นแรกจะเป็นการย่อยสลายแบบใช้อากาศ จากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นการย่อยสลายแบบไม่ใช้อากาศ ซึ่งจะทำให้เกิดก๊าซต่างๆ ได้ เช่น ก๊าซมีเทน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ และก๊าซไนโตรเจน ที่สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และใช้ผลิตเป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์ค่ะ เทคโนโลยีการผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติก คือ การใช้เทคโนโลยีการเผาขยะแบบไพโรไลซิส เพื่อเปลี่ยนขยะอินทรีย์ให้เป็นน้ำมัน โดยการใช้ความร้อนในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีอากาศและออกซิเจน และควบคุมความร้อนและแรงดัน รวมถึงตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดกระบวนการสลายตัวของโครงสร้างพลาสติก ซึ่งจะได้เป็นน้ำมันไพโรไลซิสที่ยังไม่ผ่านการกลั่นแยก ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายน้ำมันเตาที่สามารถนำไปใช้ทดแทนการใช้น้ำมันเตาในโรงงานอุตสาหกรรม และหากนำไปผ่านกระบวนการกลั่นกรองแล้ว ก็จะได้เป็นเบนซิน ดีเซล และน้ำมันเตา
5. เทคโนโลยีผลิตก๊าซเชื้อเพลิง คือเทคโนโลยีการเผาขยะในเตาเผาที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 1,200 องศาเซลเซียสขึ้นไป ร่วมกับการควบคุมปริมาณออกซิเจน เพื่อกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยากระบวนการการสลายตัว และกระบวนการการสลายของโมเลกุลสารอินทรีย์ในขยะ เพื่อเปลี่ยนขยะให้เป็นก๊าซ ได้แก่ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซไฮโดรเจน และก๊าซมีเทน ซึ่งสามารถนำไปใช้ผลิตไฟฟ้าและพลังงานความร้อนได้ค่ะ 6. เทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงขยะ คือการใช้เทคโนโลยีแปรรูปขยะมูลฝอย โดยการปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพและทางเคมีของขยะ ด้วยกระบวนการต่างๆ เพื่อให้เชื้อเพลิงขยะที่ได้มีคุณสมบัติ ค่าความร้อน ความชื้น และขนาดที่เหมาะสมสำหรับการนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิง ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการการคัดแยกขยะ การย่อยขนาดขยะ กระบวนการทำให้แห้ง และกระบวนการอัดแท่งหรืออัดก้อน เพื่อขึ้นรูปให้เหมาะกับการใช้งาน เชื้อเพลิงขยะถือเป็นเชื้อเพลิงที่สามารถใช้ทดแทนการใช้ถ่านหินได้เป็นอย่างดี
เทคโนโลยีพลาสมาอาร์ค คือ เทคโนโลยีขั้นสูงที่ใช้หลักการปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านก๊าซที่มีความดันต่ำ เช่น ก๊าซไนโตรเจน ก๊าซออกซิเจน เพื่อให้เกิดความร้อนและสร้างอุณหภูมิที่ช่วง 2,200 ถึง 11,000 องศาเซลเซียส เพื่อให้สามารถกำจัดขยะทั้งในรูปแบบของแข็ง ของเหลว และกึ่งแข็งกึ่งเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมักใช้กับขยะมูลฝอย ขยะติดเชื้อ และขยะอันตราย ถือเป็นเทคโนโลยีการกำจัดขยะควบคู่กับการผลิตพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ประโยชน์ของพลังงานจากขยะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน รวมถึงการลดลงของแหล่งทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตพลังงาน โดยพลังงานจากขยะถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งพลังงานราคาถูกที่มีศักยภาพสูง ซึ่งคาดการณ์ว่าจะสามารถนำมาใช้ทดแทนพลังงานฟอสซิลได้ในอนาคตค่ะ